คุณคิดว่าการซื้อกระเป๋าเพียงใบเดียวจะทำให้ชีวิตฉันเปลี่ยนไปตลอดกาลหรือไม่ เพียงไม่กี่นาที เขากลายจากคนรักเป็นคนที่ฉันไม่รู้จัก ตบฉันยี่สิบครั้งด้วยเหตุผลที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะเจอ และสิ่งที่เขาพูด จะทำให้คุณช็อก คุณอยากรู้ไหมว่าฉันรอดมาได้อย่างไร อย่าเลื่อนออกไปไหน เพราะทุกวินาทีมีความลับรอคุณอยู่ ว่าที่เจ้าบ่าวตบฉันยี่สิบครั้งแค่ซื้อกระเป๋าใบเดียวบอกว่าทำไมไม่เอาเงินไปให้พ่อแม่เขา เสียงประตูห้องนั่งเล่นปิดดัง แสงไฟสีเหลืองสั่นไหวบนผนังปูน ฉันยืนถือถุงกระดาษ มือสั่น กลิ่นหนังใหม่ลอยออกมาเบา รองเท้าของเขากระทบพื้นหินอ่อน จังหวะสั้น หนัก เหมือนค้อน สายตาเขาเย็น คม เหมือนมีด คำถามแรกพุ่งมา เสียงแห้ง ไม่มีช่องว่างให้หายใจ มือแรกฟาด แก้มร้อนวาบ หูอือ ภาพในห้องเบี้ยว โซฟาสีเทาดูห่างออกไป พรมลายดอกหมุนช้า มือที่สอง แรงกว่า กลิ่นเหงื่อผสมโลหะ ลมหายใจฉันขาดช่วง ลิ้นชา รสขมขึ้นคอ เขาพูดถึงเงิน พูดถึงบุญคุณ พูดถึงพ่อแม่ของเขา มือที่สาม อีก ห้า เสียงนับไม่ออกจากปากเขา แต่ร่างกายฉันจำได้ กระจกสะท้อนหน้า ตาแดง แก้มบวม แสงไฟแสบ เหมือนเข็ม ทิ่มเข้าตา มือที่หก เจ็ด แปด คำว่าเจ้าสาวหลุดลอย กลายเป็นเงา ถุงกระดาษตกพื้น สายหูฉีก เสียงดังแหลม มือที่เก้า สิบ พื้นเย็น เข่ากระแทก ปวดลึก เขาพูดว่าเงินควรไปที่บ้านเขา คำพูดทับซ้อน เหมือนคลื่น มือที่สิบเอ็ด สิบสอง หัวใจเต้นดังในหู เหมือนกลองศึก กลิ่นหนังใหม่เปลี่ยนเป็นกลิ่นฝุ่น กลิ่นเลือด มือที่สิบสาม สิบสี่ ฉันนับตามในใจ ชา หนัก เสียงรถด้านนอกผ่านไป โลกยังเดิน มือที่สิบห้า สิบหก นิ้วมือเขาเย็น ฝ่ามือแข็ง คำว่ารักไม่ปรากฏ เหลือแต่เสียงลมหายใจเขา มือที่สิบเจ็ด สิบแปด ไฟในห้องสั่น เงาบนผนังยาวขึ้น มือที่สิบเก้า ฉันยกมือปิดหน้า แต่แรงทะลุผ่าน มือที่ยี่สิบ ความเงียบตกลงมา หนา อึดอัด เขายืนใกล้ เงาบังแสง ฉันมองถุงกระเป๋าบนพื้น หนังยับ สายขาด เสียงเขาเริ่มพูดอีกครั้ง ใกล้หู ชัด และฉันยังคุกเข่าอยู่ตรงนั้น เสียงเขายังไหลต่อ ชา กดทับ ถ้อยคำเหมือนฝุ่น ลอยเข้าจมูก แสบ ฉันมองพื้น เห็นเงามือของตัวเองสั่น เหล็ก ซีด ผนังสีครีมมีรอยร้าวเส้นบาง เหมือนกำลังแยกออก เงียบ ลมหายใจฉันดังเกินไป เหมือนคนแปลกหน้าในห้องนี้เขาเดินวน รองเท้าขูดพื้นเสียงยาวคมคำว่าครอบครัวถูกย้ำซ้ำ หนักภาพพ่อแม่เขาลอยมาในกรอบไม้บนชั้นตาจ้องไม่กระพริบฉันกลืนน้ำลายคอแห้งเจ็บไฟจากโคมส่องกระเป๋าหนังเป็นรอยเหมือนแผลสดเขาก้มลงหยิบมันขึ้นมาบิดสายเสียงหนังเสียดสีกันเสียวฟันคำตำหนิหลุดจากปากเขาทีละคำเหมือนตอกตะปูฉันได้กลิ่นยาหม่องจากตัวเขาแรงปนเหงื่อหัวใจฉันเต้นช้าแต่หนักเหมือนจะหลุดผ้าม่านขยับลมเย็นจากหน้าต่างแต่ต้นคอฉันสั่น ไม่ใช่เพราะหนาวเขาหยุดตรงหน้าเงาทับตัวฉัน มืดเสียงเขาต่ำลง นุ่มผิดปกติแต่คมกว่าเดิมคำสัญญาเรื่องอนาคตถูกพูดพร้อมคำสั่งฉันเงยหน้าภาพเขาซ้อนเบลอแก้มยังร้อนเต้นตุบน้ำตาไหลช้าหยดลงพื้นแตกเขาใช้ปลายเท้าเขี่ยถุงเสียงเบาดูถูกคำว่าฟุ่มเฟือยถูกขว้างมาเหมือนหินฉันนึกถึงวันที่เลือกกระเป๋าไฟในร้านสว่างเพลงเบามือฉันเคยลูบหนังรู้สึกภูมิใจสั้นภาพนั้นแตกเหมือนกระจกเขาพูดถึงนี่พูดถึงความกตัญญูเสียงสูงขึ้นผนังสะท้อนเสียง ห้องเล็กลงฉันหายใจลึกอกเจ็บแน่นเขาเงียบไปชั่วครู่ความเงียบหนา กดทับฉันได้ยินเสียงนาฬิกาติกฉัดเหงื่อเย็นไหลตามสันหลังเสื้อชื้นเขาเอื้อมมือมาชาใกล้ฉันหดตัวไหล่ตึงมือเขาแตะคางฉันแรง บังคับนิ้วกดเจ็บเขาบอกให้จำไว้น้ำเสียงเรียบอันตรายแสงไฟสะท้อนในตาเขาแข็งเย็นฉันเห็นตัวเองในตานั้นเหล็กแตกสลายเสียงหัวเราะสั้นหลุดออกมา ไม่ใช่ความสุขมือเขาปล่อยฉันเกือบล้มเขาเดินไปที่โซฟาทิ้งตัวลงเสียงดังขาฉันชาลุกไม่ขึ้นฉันกอดอกรู้สึกโล่งแต่กลวงกลิ่นเลือดจางเหลือกลิ่นหนังและคำพูดประตูห้องครัวเปิดค้างไฟขาวส่องมาเหมือนทางออกฉันมองไป ตาพร่าลังเล เสียงเขาเรียกชื่อฉัน ฉัด สั่ง ฉันยังคุกเข่า มือแตะพื้นเย็น และหัวใจฉันเริ่มคิดถึงก้าวแรก หัวใจฉันเต้นถี่ เหมือนเร่งให้ลุก พื้นเย็นกัดผิว ปลายนิ้วชา เสียงเรียกชื่อฉันดังอีกครั้ง ต่ำ กด ฉันไม่เงยหน้า มองรอยแตกบนกระเบื้อง เส้นยาว ขด แสงจากห้องครัวสว่างกว่า เขา นิ่ง กลิ่นข้าวเย็นค้างหม้อ ปนกลิ่นน้ำยาล้างจาน เขาขยับตัวบนโซฟา หนังเสียดสี ดัง เสียงลมหายใจเขาหนัก ฉัด ใกล้ ฉันรวบแรง ดันเข่าขึ้น สั่น โลกหมุนเล็กน้อย ผนังเอียง ฉันจับขอบโต๊ะ ไม้หยาบ เจ็บ เขาหัวเราะเบา สั้น เหมือนเย้ยคำสั่งหล่นลงมาอีกชุด เรื่องเงิน เรื่องหน้าตา ฉันยืนได้ แต่ขาไม่เชื่อฟัง เงาฉันยาวบนพื้น บิดเบี้ยว เขาลุกขึ้น ก้าวเดียวก็ถึง กลิ่นยาหม่องกลับมา แรง กดจมูก มือเขาคว้าแขนฉัน นิ้วแน่น ทิ้งรอย ความร้อนแล่นขึ้นแขน เจ็บแปลบ ฉันกัดฟัน คอแห้ง ฝืด เสียงแก้วในตู้สั่น เหมือนรู้สึก ฉันดึงแขนกลับ ชา ฝืน เขาพูดถึงการให้อภัย น้ำเสียงเรียบ เย็น ฉันเห็นกรอบรูปงานมั่นบนผนัง รอยยิ้มในภาพ ไม่จริง ไฟสะท้อนกระจกกรอบ แสบตา มือเขาคลาย เหมือนเลือกจังหวะ ฉันถอยครึ่งก้าว ส้นเท้าชนพรม เส้นใยพรมติดเท้า เหมือนดึงรั้ง เขาเอื้อมไปหยิบโทรศัพท์ หน้าจอสว่าง วาบ ชื่อคนในบ้านเขาปรากฏ ตัวอักษรคม เขาพูดเหมือนรายงาน เหมือนชี้โทษ เสียงฉันไม่ออก ลมหายใจสั้น หัวใจเต้นช้า หนัก ฉันมองประตูทางเข้า ลูกบิดสีเงิน สะท้อนหน้า แก้มบวม ตาแดง เสียงฝนเริ่มตกด้านนอก เม็ดกระทบกระจก ถี่ เขาเงยหน้าจากจอ จ้อง ค้าง คำขู่วางลง เบา แต่ลึก ฉันรู้สึกเหมือนห้องหด เพดานต่ำ แสงไฟกระพริบ ครั้งหนึ่ง ความเงียบขยาย หนา ฉันก้าวอีกก้าว ชา ระวัง พื้นดังเอียด ทรยศ สายตาเขาตาม ไม่กระพริบ ฉันหายใจลึก อกตึง มือฉันแตะลูกบิด เย็น ลื่น เสียงฝนดังขึ้น กลบคำพูดเขาบางส่วน เขาพูดชื่อฉันอีกครั้ง ฉัด แข็ง ฉันยังจับลูกบิด ไม่หมุน และความคิดหนึ่งชัดขึ้นในอก ความคิดนั้นชัดขึ้น เหมือนไฟวาบในความมืด ฉันต้องออกจากที่นี่ แต่ขาแข็งเหมือนหิน ใจเต้นรัว ราวกับจะทะลุอก เขาก้าวมาอีกครั้ง ชา มั่นคง เหมือนนักล่า เสียงฝีเท้าทับกับเสียงฝน กลมกลืน กดทับทุกสิ่ง ฉันกัดริมฝีปาก เลือดซึม รสขมข้น มือเขายื่นมาอีกครั้ง นิ้วชอน แต่ไหล่ ฉันสะดุ้ง กลิ่นยาหม่องท่วม ตาแทบพร่า ภาพทุกอย่างเบลอ โซฟา พรม โต๊ะ เหมือนโลกหมุนช้า เขาพูดชื่อฉันอีกครั้ง ต่ำ ราวกับสั่ง ฉันรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องจากทุกมุม เสียงฝนกระทบกระจกแรงขึ้น เหมือนกลอง สะท้อนใจฉัน ฉันหันไปมองประตู ขอบลูกบิดเย็น แข็ง เรียกให้ไป ใจเต้นแรง ลมหายใจฉันขาดช่วง เหมือนจะขาดใจ มือข้างหนึ่งยังกำถุงกระเป๋า มันยับ หนังฉีกเล็กน้อย เหมือนรอยแผล เขายืนใกล้ เงาทับฉัน สูง กดทับ ฉันกัดฟัน และก้าวหนึ่ง เท้าชนพื้นเย็น สั่น เขาเอื้อมมือ ฉันสะบัดตัว ฝ่ามือกระแทกแขนเขา แรง เสียงดังปัง เหมือนปลดปล่อย แต่ใจยังตึง ฉันถอยหลังอีกก้าว ขาเจ็บ แต่ใจเริ่มแน่ว เขายิ้ม แปลก ไม่ใช่ยิ้มอบอุ่น แต่เย็นชา คม เหมือนใบมีด ฉันมองไปรอบห้อง ทุกสิ่งเหมือนกับกำลังปิดล้อม ประตูอีกบานหนึ่งเปิดออก แสงสว่างขาว เย็น เรียกฉัน ฉันรวบรวมแรง ลมหายใจตื้น แขนสั่น เขาพูดว่า ทำไมต้องรีบหนี น้ำเสียงเรียบ แต่คม ฉันยืนตัวตรง หัวใจเหมือนจะพุ่งออกจากอก แต่สายตาแน่ว ฉันก้าวไปที่ประตู มือยังจับลูกบิด มันเย็น เหมือนเรียกให้ยืนยัน เขาเคลื่อนไหวช้า สายตาไม่ละจากฉัน ฉันหมุนลูกบิด เปิดประตู ลมเย็นจากข้างนอกพัดเข้ามา สั่น เหมือนตวนใจ เขาหยุด ไม่ตาม ยืนเงียบ เหมือนรอ แต่ไม่ไล่ ฉันก้าวออก โลกนอกบ้านเปียกชื้น ฝนยังตก กลิ่นดินและฝนท่วมจมูก หัวใจฉันเต้นแรง แต่ลมหายใจเริ่มสม่ำเสมอ ฉันยังคงหันมองบ้าน ร่างเขายังคงยืนที่หน้าประตู เงาแข็ง เย็น ตัดกับแสงไฟในบ้าน มือฉันยังสั่น แต่ฉันรู้แล้ว นี่คือครั้งแรก ที่ฉันยืนหยัดเพื่อชีวิตตัวเอง ฝนชะล้างร่าง ชุ่ม แต่ใจฉันเริ่มเย็น และชัดเจน ฉันก้าวต่อ เข้าไปยังถนนเปียก น้ำซึมเข้ารองเท้า เย็น แต่ไม่เจ็บเท่าใจ บ้านเบื้องหลังยังเงียบ เสียงฝีเท้าเขาหายไป เหลือเพียงเสียงฝน และหัวใจฉัน ที่เต้นชัด ดัง เรียกให้เดินต่อ ฉันรู้ว่า นี่ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้น ของการหายใจเต็มปอด ของการเรียกคืนชีวิต ฉันหายใจลึกอีกครั้ง น้ำฝนชโลมหน้า เย็นสดชื่น ฉันก้าวไปข้างหน้า ช้า มั่นคง พร้อมเผชิญทุกสิ่ง และไม่ยอมถูกควบคุมอีก ทุกก้าวบนถนนเปียก เป็นการประกาศ ว่าเสียงของฉัน และชีวิตของฉัน เป็นของฉันเพียงคนเดียว ฉันยิ้มบาง ไม่ใช่ยิ้มหวาน แต่เป็นยิ้มของคนรอดมาได้ และกำลังเริ่มต้นใหม่ ฝนยังตก โลกยังเปียก แต่ฉันไม่เปียกปอนทางใจอีกต่อไป ฉันเดินต่อไปบนถนนเปียก รองเท้าเปียกเย็น แต่ไม่รู้สึกเจ็บเท่าใจ ไฟถนนสะท้อนน้ำ เป็นลวดลายระยิบ เหมือนทางนำฉันไปข้างหน้า หัวใจยังเต้นแรง แต่ไม่กลัวอีกแล้ว ความกลัวถูกแทนที่ด้วยความชัดเจน เสียงฝนกระทบศีรษะ ก้องเป็นจังหวะ เหมือนเรียกให้ลืมความเจ็บ และเริ่มต้นใหม่ ฉันยกมือขึ้น ปล่อยน้ำฝนไหลผ่านนิ้ว เย็นเจ็บ แต่สดชื่น ความคิดของเขายังวนในหัว คำพูดน้ำเสียง แต่ฉันไม่สะทกสะท้าน เหมือนมีกำแพงในใจ ป้องกันไม่ให้เขาเข้ามาอีก ฉันเริ่มมองไปรอบๆ ถนนโล่ง บ้านเรือนสลัว แสงไฟสลัวลอย เหมือนโลกทั้งใบกำลังสงบลง ร่างกายฉันเหนื่อย แต่ใจเต็มไปด้วยพลัง ราวกับน้ำท่วมใจฉันแล้วกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง ฉันคิดถึงชีวิตเก่า ชีวิตที่ฉันเคยปล่อยให้ใครควบคุม และยิ้มขมขื่น นิดหนึ่ง ก่อนจะก้าวต่อ เสียงฝีเท้าอื่นดังขึ้นด้านหลัง แต่ไม่ใช่เสียงเขา ไม่ใช่เสียงที่ทำให้ใจฉันสั่น แต่เป็นเสียงที่บอกว่าโลกยังหมุน และฉันยังยืนอยู่ได้ ฉันหยุดเดินชั่วครู่ สูดลมหายใจเต็มปอด น้ำฝนลูบหน้า เย็นเฉียบ แต่ใจร้อนแรง เต็มไปด้วยความตั้งใจ ฉันเริ่มก้าวอีกครั้ง ช้า มั่นคง แต่หนักแน่น เหมือนประกาศกับตัวเองว่า ไม่ว่าชีวิตจะเจออะไรอีก ฉันจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายฉันอีก ฝนยังตก แต่ไม่กลายเป็นภัย กลับกลายเป็นเพื่อน คอยชโลมใจ ล้างความกลัว และความอับอาย ฉันก้าวผ่านถนนเปียก สายตาสำรวจทุกอย่างรอบตัว บ้านเรือน เสาไฟ ต้นไม้ ทุกอย่างเคลื่อนไหวช้า เหมือนโลกหยุดหายใจ เพื่อให้ฉันเดินต่อ ฉันเริ่มเห็นร้านเล็กๆเปิดไฟอ่อน อบอุ่น เหมือนสัญลักษณ์ของความปลอดภัย ฉันเดินเข้าไป น้ำฝนกระเด็นเข้ารองเท้า เย็นจัด แต่ฉันยังยืนอยู่ ภายในร้าน มีคนยิ้มให้ฉัน ไม่ตัดสิน ไม่ถามคำถาม แค่ให้ความอบอุ่น ฉันนั่งลง มือยังเปียก แต่ใจเริ่มอบอุ่น ราวกับน้ำฝนล้างออกทุกความเจ็บ ความกลัว และความทรงจำที่ร้าว ฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง ฝนเริ่มซาลง ฟ้าเริ่มสว่าง แสงอ่อนๆของรุ่งอรุณ สะท้อนบนหยดน้ำ ฉันยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่แท้จริง ไม่ใช่รอยยิ้มที่กลัวหรือทนอยู่ ฉันรู้แล้ว ชีวิตฉัน คือของฉัน และฉันจะเดินต่อ ไม่หันหลังกลับไปให้ใครทำร้ายอีก โลกข้างนอกเปียกชื้น แต่ใจฉันแห้งสนิท เต็มไปด้วยความเข้มแข็ง ความกล้า และความหวัง ฉันลุกขึ้น พร้อมกับน้ำฝนที่หยดจากผม พร้อมกับความรู้สึกว่าฉันรอดมาได้ พร้อมกับความแน่วแน่ว่า นี่คือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่ไม่มีใครล่วงล้ำได้อีก ทุกก้าว ทุกลมหายใจ ทุกความคิด เต็มไปด้วยพลัง และความเป็นตัวเอง ฉันยืนหยัด และฉันจะไม่หายไปไหน ฝนหยุดตก โลกเงียบ แต่ใจฉันดัง ชัดเจน พร้อมสำหรับทุกสิ่ง และทุกการเดินทางข้างหน้า ฉันยิ้มอย่างมั่นใจ ครั้งแรกในรอบหลายชั่วโมง โลกไม่ใช่ภัยอีกต่อไป แต่เป็นพื้นที่ให้ฉันได้มีชีวิต เต็มที่ เป็นตัวเอง และปลอดภัย ฉันก้าวออกจากร้าน สู่ถนนที่เปียกหมาด และครั้งนี้ ฉันก้าวไป ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเข้มแข็ง และความกล้าที่จะไม่ยอมแพ้ต่อใครอีก ฉันก้าวออกจากร้าน ฝีเท้ากระทบถนนเปียก เสียงก้องในหู แต่ไม่ทำให้ฉันหวาดกลัว ฟ้าสีเทาอ่อนๆเริ่มเปิด แสงอรุณเล็ดลอดผ่านเมฆ สะท้อนบนผิวน้ำขังตามร่องถนน เป็นประกายระยิบ เหมือนเรียกฉันให้ก้าวต่อ หัวใจฉันยังเต้นแรง แต่ไม่หวาดกลัว ทุกก้าวเหมือนย้ำว่า ฉันเลือกชีวิตของตัวเอง สายลมพัดมา พัดเอาความทรงจำที่เจ็บปวดไป แม้ไม่ทั้งหมด แต่เบาบางลง เหมือนน้ำพัดเศษฝุ่นออกจากใจ ฉันหยุดยืนตรงมุมถนน มองบ้านเก่า ที่ยังมีเงาเขาอยู่ในความทรงจำ ฉันหายใจลึก กลืนน้ำลาย ความโกรธความกลัวความเจ็บปวด ทั้งหมดผสมกัน แต่ฉันไม่ยอมให้มันควบคุมฉันอีก ฉันก้าวต่อ แต่ละก้าวหนักแน่นขึ้น ราวกับตัวเองเพิ่งเกิดใหม่ พร้อมที่จะยืนหยัด ไม่พึ่งใคร และไม่ถูกใครทำร้าย เสียงฝีเท้าของฉันกระทบพื้น ดังขึ้นเรื่อยๆ เป็นจังหวะของหัวใจ ที่เต้นอย่างมั่นคง ไม่กลัวอีกต่อไป แสงแดดแรกส่องถึง ฉันปิดตา ความอบอุ่นไหลเข้าใจ เหมือนโลกกำลังโอบกอดฉันไว้ ฉันเดินผ่านสวนเล็กๆ ต้นไม้เปียกน้ำฝน ใบไม้สั่นไหว เหมือนพยักหน้าให้ฉัน ยืนยันว่าฉันเดินถูกทาง ฉันเห็นแมวตัวหนึ่ง นั่งสงบบนรั้ว ไม่กลัวฉัน มันมองฉันนิ่ง เหมือนกำลังบอก เธอผ่านมันมาแล้ว ฉันยิ้มบาง น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว แต่ไม่ใช่ความเสียใจ เป็นน้ำตาของความโล่งใจ และความเข้มแข็งที่เกิดขึ้นในใจ ฉันหยุดที่สะพานเล็ก น้ำในแม่น้ำไหลแรง แต่ใส สะท้อนท้องฟ้า เหมือนโลกใหม่กำลังรอฉันอยู่ ฉันนั่งลง มือแตะน้ำเย็น รู้สึกสดชื่น เหมือนล้างความทุกข์ที่เกาะแน่นในใจ ฉันคิดถึงอนาคต และความเป็นไปได้ใหม่ ทุกสิ่งไม่ได้ง่าย แต่ฉันกล้าเผชิญมัน ลมพัดแรงขึ้น พัดผมปลิว ฉันลุกขึ้น ยืนตัวตรง พร้อมมองไปข้างหน้า เสียงน้ำไหลเสียงนกร้องเสียงใบไม้กระทบลม เต็มไปด้วยชีวิต ฉันรู้สึกว่าโลกนี้ ไม่ได้มีไว้ให้ฉันกลัว แต่มีไว้ให้ฉันเติบโต ฉันก้าวลงสะพาน ฝีเท้าแน่วแน่ น้ำซึมรองเท้า แต่ไม่เจ็บใจ เพราะฉันรู้แล้วว่า ความเจ็บใจเป็นของอดีต ฉันเดินไปบนถนนที่สดชื่นหลังฝน ความรู้สึกอิสระแผ่ซ่าน ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยพลัง ทุกก้าวคือการยืนยันตัวตน ฉันหันกลับมามองบ้านเก่าอีกครั้ง มันยังคงยืนอยู่ แต่ฉันไม่กลัวมันอีก เพราะฉันรู้แล้ว ว่าฉันสามารถเดินออกมา และสร้างชีวิตของฉันเองได้ แสงแดดสาดลงมาเต็มถนน ฉันยิ้มอย่างมั่นคง ครั้งแรกที่ฉันรู้สึกว่า ชีวิตนี้เป็นของฉันจริงๆ ฉันก้าวต่อไป ด้วยหัวใจที่ไม่หวั่นไหว พร้อมทุกความท้าทาย และทุกความฝัน ที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า ฉันรู้แล้วว่า แม้โลกจะโหดร้าย แต่ฉันแข็งแรงพอ ที่จะไม่ถูกใครทำร้าย และสามารถยืนหยัดเพื่อชีวิตของตัวเอง ฝนหยุดสนิท ฟ้าเปิดกว้าง และฉันเดินต่อ สู่วันใหม่ สู่ชีวิตใหม่ ด้วยความกล้า และความเข้มแข็ง ที่ไม่มีใครพรากไปได้ ฉันเดินไปจนถึงถนนใหญ่ แสงแดดอ่อนยามเช้าส่องลงบนผิวถนนเปียก หยดน้ำยังเกาะบนใบไม้ สะท้อนแสงเป็นประกายเล็กๆ เหมือนโลกกำลังต้อนรับฉัน ฉันหยุดยืน สูดลมหายใจลึกเต็มปอด ความเหนื่อยความเจ็บปวด และความกลัวทั้งหมด เหมือนถูกลมเย็นและแสงแดดชโลมล้างไปหมด ฉันยิ้ม รอยยิ้มสงบแต่มั่นคง ครั้งนี้ไม่ใช่รอยยิ้มของความกลัว แต่เป็นรอยยิ้มของความเข้มแข็ง และการตัดสินใจเลือกชีวิตตัวเอง ฉันก้าวต่อไป อย่างมั่นใจ ไม่รีบร้อน แต่เต็มไปด้วยความแน่วแน่ ทุกย่างก้าวเหมือนประกาศกับตัวเอง ว่าโลกนี้ฉันจะเดินอยู่ด้วยความภาคภูมิ และไม่มีใครจะทำให้ฉันหดหู่ได้อีก สายลมพัดผ่าน พัดเศษฝุ่นและความทรงจำที่เจ็บปวด ฉันปล่อยให้มันลอยไป และก้าวเดินต่อ สู่วันใหม่ สู่ชีวิตใหม่ ที่ฉันเลือกเอง ด้วยหัวใจของฉัน ฝนที่เคยตกหนัก กลายเป็นเพียงความทรงจำ แสงแดดยามเช้าอบอุ่น และฉัน ยืนอยู่ตรงนี้ เข้มแข็ง สงบ และพร้อมเริ่มต้นใหม่ ชีวิตไม่ได้ง่าย แต่ฉันรู้แล้ว ว่าฉันสามารถก้าวผ่านมันได้ ด้วยความกล้า และความเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเงยหน้ามองฟ้า รอยยิ้มยังคงอยู่บนหน้า เต็มไปด้วยความหวัง และความมั่นใจว่า จากนี้ไป ฉันจะมีชีวิตที่เป็นของฉันเอง อย่างแท้จริง